นายเดชาชมชัยเกษตรกรชาวบ้านศรีสง่าตำบลช่องสามหมออำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิได้นำผู้สื่อข่าวซีซีนิวขีดไลท์ไปชมสวนข่าพันธุ์เกษตรแดงใหญ่ราวๆกว่า 2,000 กอบนพื้นที่ 2 ไร่ภายหลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนจากพื้นที่นาข้าวมาปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่แทนซึ่งเป็นข่าที่ให้ผลผลิตดีหน่อใหญ่สวยรสชาติดีสามารถจำหน่ายได้ทุกส่วนเช่นดอกหน่อและก็ต้นพันธุ์ได้ตลอดทั้งปีเฉลี่ยรายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่า 30,000 ถึง 50,000 บาทเลยทีเดียว โดยนายเดชาชมชัยเกษตรกรชาวบ้านศรีสง่าอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิบอกว่าข่าเกษตรแดงใหญ่ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้หลักให้กับครอบครัวและรายได้จากการขายข่ายังสามารถนำมาลงทุนทำอาชีพเสริมเช่นเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาได้อย่างสบายไม่ต้องไปกู้ยืมโดยจุดเริ่มต้นที่ตนเองนำข่าเกษตรแดงใหญ่มาปลูกและขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็คือได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาการปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่ทางอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นสวนเกษตรที่จังหวัดอุบลราชธานีอีกอย่างแถวบ้านยังไม่มีการปลูกข่าแดงใหญ่หากทำสำเร็จเป็นคนแรกก็จะสามารถสร้างรายได้และจำหน่ายพันธุ์ได้เป็นอย่างดีจึงลงทุนสั่งซื้อต้นพันธุ์มาปลูกจำนวน 15,000 บาทประมาณ 200 กอปีแรกผลผลิตที่ได้ประมาณ 100 กอต่อมาได้นำต้นพันธุ์ภายในสวนขยายปลูกเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับจำหน่ายต้นพันธุ์ควบคู่กันไปด้วยผ่านมากว่า 3 ปีภายในสวนเกษตรแห่งนี้มีข่าเกษตรแดงใหญ่ราวๆกว่า 2,000 กอในปีนี้ตั้งเป้าไว้ที่จะขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มเป็น 4,000 กอเพื่อให้ทันต่อความต้องการของลูกค้าและสามารถจำหน่ายต้นพันธุ์สลับหมุนเวียนกันไปได้ตลอดทั้งปีส่วนการปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่นั้นถือว่าไม่ยากเริ่มแรกในการปลูกก็ปลูกลงในหลุมที่มีขนาดกว้างพอสมควรจากนั้นก็นำต้นพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ลงไปปลูกแรกๆไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าบำรุงอะไรเพียงดูแลให้น้ำต่อมาเมื่อข่าเริ่มแทงยอดหรือว่าหน่อก็ทำการพรวนดินเพื่อให้ดินนั้นร่วนแล้วค่อยนำปุ๋ยคอกมาบำรุงเช่นปุ๋ยมูลวัวมูลควายและก็นำเศษหญ้าแห้งหรือว่าฟางข้าวมาคลุมดินให้ดินนั้นชุ่มชื้นจะส่งผลให้ข่าเกษตรแดงใหญ่นั้นเจริญเติบโตแทงหน่อแตกกอได้ดี ใช้เวลาดูแลรักษาประมาณ 5 เดือนก็สามารถที่จะเริ่มสับหน่อได้แล้วและดูแลรักษาอีกประมาณ 8 เดือนก็สามารถขุดทั้งก่อขึ้นมาขายเป็นต้นพันธุ์และก็ขยายพันธุ์ปลูกได้แถมเป็นพืชที่ปลูกง่ายไม่จุกจิกลงทุนครั้งเดียวจำหน่ายได้ตลอดทั้งปีสำหรับข่าที่ปลูกในสวนเกษตรเดชาฟาร์มส่วนใหญ่ก็จะเน้นขายต้นพันธุ์มากกว่าขายหน่อคือจะไม่ทำการขุดหน่อให้เกิดแผล เพื่อรักษาต้นให้สมบูรณ์ และลูกค้าที่ซื้อไปก็จะได้รับต้นพันธุ์ที่ดี สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า จนได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้ามาดีโดยตลอด ต่างก็เดินทางมารับซื้อถึงที่ และก็สั่งพันธุ์ข่าแดงใหญ่ทางออนไลน์ พร้อมกับสั่งจองไว้ล่วงหน้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีรายได้ทุกวัน วันละประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาทเลยทีเดียว โดยนายเดชาบอกว่า ภายหลังจากที่ได้ปรับเปลี่ยนจากพื้นที่นาข้าว มาทำเป็นสวนปลูกข่าแดงใหญ่ ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นเป็นอย่างมาก สามารถที่จะเป็นอาชีพสร้างรายได้ที่ดีให้กับบุตรหลาน ไม่ต้องเดินทางไปหารับจ้างทำงานต่างถิ่น และรายได้จากการขายข่ายังสามารถเลี้ยงครอบครัว ส่งลูกเรียนจนจบได้แล้ว ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีทางรอดที่ดี เนื่องจากตลาดนั้นยังมีความต้องการอย่างต่อเนื่อง และก็น่าจะเป็นอาชีพที่ยั่งยืนให้กับครอบครัวครับ
เห็นว่าพื้นที่เฮานี่มีการปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่ว่าสร้างรายได้หลักให้กับสวนเฮานี่ครับ
ครับครับ ครับครับ
เป็นพืชชนิดใดครับพ่อ
โอ้ตอนนี้ก็ในแนวทางที่เฮ็ดมาได้อยู่นี่ก็เบิ่งมองอยู่นี่คือว่าข่า
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอาชีพหลักเฮา
ครับ
คือคันเฮาเฮ็ดไปหลายแน่คือมันเป็นตัวยืนได้เลย เป็นตัว เปรียบง่ายว่าเฮาเลี้ยงหมูเลี้ยงปลา เลี้ยงเขาตัวเฮาหมู่นี้ให้ลูกให้เต้าหมู่กินหมู่นี้คือตัวนี้เลี้ยงเฮาได้เลย
ครับ
เป็นอาชีพเลี้ยงได้หมดอยู่ได้
อืมครับ ครับ
ครับ
ข่าที่เห็นนี่ครับเป็นข่าพันธุ์ใดพ่อ
อันนี้เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ คือว่าพวกนี้มันสิหน่อ
ครับ
ออกหน่อดีหน่อใหญ่จั่งซี้ออกหน่อคันเฮาเอาเฮาบ่อยากขายต้นพันธุ์ก็คือเฮาขายหน่อแม่นบ่ล่ะเนี่ยเฮากวนไปขายแล้วเนี่ยมันสิตกหน่อละ2 บาท
ครับ
เนี่ยบัดนี้จากหน่อมาแล้วมันก็สิมีขายดอก
ครับ
เนี่ยดอกแต่ว่าพวกนี้มันแก่แล้วเฮาดอกมันเนี่ยแต่ว่าหากไปขายให้มันอ่อนๆพอตุ่มๆแม่นบ่ล่ะ
ครับ
คือเอาไปขายขายได้หมดคือตัวนี้ขายได้หมด
ก็คือขายได้ทุกส่วน
ถ้า ทุกส่วนแล้วบัดนี้คือเฮาถ้าเฮาบ่ อยากขายพวกนี้เฮาก็บ่อยากจับเฮาเฮ็ดสองสามแปลงที่แปลงหนึ่งขายหน่อขายดอก
ครับ
แต่แปลงหนึ่งเฮาเอาไว้ขายพันธุ์จังซี้ก็โอเคคือเฮาบ่สับปนกัน
ครับ
มันสิงาม
ครับ
มันสิเป็นผลดีต่อลูกค้ายามลูกค้าเอาไปมันก็สิงามแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แล้วก็ง่ายเอาง่ายๆตามพ่อเด้เนี่ยพ่อเฮ็ดน่ะคือว่าง่ายอย่างนี้ การดูแล ง่ายหว่านยาบ่ต้องได้มาเฮ็ดหยังบัดนี้เราก็บ่ต้องได้ใช้มันได้ยา ปุ๋ยเฮามีเฮาอยากใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เอาขี้งัวมาใส่แล้วก็แล้วว่าพรวนดินพรวนหยัง
ครับ อืม
บัดนี้ถ้ามันใหญ่แล้วใหญ่จังซี่เฮาบ่เอาหน่อขายเฮาเอาต้นพันธุ์
ครับ
เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เฮาค่อยรดน้ำเที่ยหนึ่งบ่เป็นหยัง เขาอยู่ได้เขาบ่เปลียง
ครับ
ถ้าเฮาอยากขายหน่อเฮาก็คือรดแหน่ให้ดินชุ่มหน่อเขาแตกแม่นบ่ล่ะ
เอาแนวความคิดนี่ครับก่อนเฮาสิเอาข่ามาปลูกนี่ครับเฮาคิดจั่งใด
ก็ทีแรกพ่อก็ไปเบิ่งเพิ่นนี่ละก็เบิ่งในนี่ละ เบิ่งเพิ่นพู้นละทางไอ้อุบลพู้นละอุบลพ่อหลายพวกน้ำเย็นพู้นละทางเพิ่นมาปลูก เพิ่นก็ขายต้นพันธุ์ขายหน่อจั่งซี้ล่ะ อันนี้แนวทางคิดพ่อน่ะคือว่าบ้านพ่อเนี่ยบ่ทันได้มีตัวนี้ ตามไม่ว่าคิดพ่อคันเฮาเฮ็ดก่อนมันสิได้เปรียบจั่งซี้นะ
ครับ
ก็เลยสู้ลงทุนสั่งเพิ่นมาปลูก เพราะว่าบัดนี้พอมาปลูกแล้วก็คือว่าผลตอบรับ โอ้ได้ดี ดีเติบอยู่คือว่าเฮ็ดให้เฮามันต้องพร้อมที่สิขยายบ่ให้เฮาหยุดนะ มีที่เท่าใดก็พร้อมที่ขยายอย่างนี้นะจากหม้องเคยเฮ็ดนาก็บ่เคยบ่เฮ็ดนา ก็เอามาเฮ็ดตัวนี้ คือว่าผลลัพธ์มันดีกว่ากันเฮาเฮ็ดนาปีหนึ่งเฮาก็ บางเที่ยก็ขาดทุนบางเที่ยก็ได้แหน่บ่ได้แหน่แม่นบ่ล่ะตัวนี้เฮาได้หมดปีหมุนเวียนได้หมดปีขายได้หมดปีเลยมีเงินใช้บ่ขาดมือทั้งที่เฮาบ่ได้ออกไปไส
ครับ
มีเงินใช้เงินเก็บเลยเพราะว่าถ้าเฮาบ่ไปลงทุนกับตัวอื่นหลายเดะเนี่ยถ้าเฮาขายแต่ข้าวบ่ไปเฮ็ดแนวอื่น ปลูกจักพันกอหรือ500-600กอนี่ต่อปีครอบครัวบ่ใหญ่ปานใดนี่อยู่ได้แล้วก็ มีเงินเก็บฮอดเหลือเก็บ
ที่แรกๆนี่พ่อนี่ ปลูกไว้หลายปานใดครับ
เอามาที่แรกพ่อสั่งเพิ่นมาพันไอ้ 15,000 เนาะ
ครับ
มันได้200กว่ากอ
ครับ
200น้อยๆแล้วมันก็มาตายมันก็สิระวัง100กว่ากอล่ะปีแรกบัดนี้พอใหญ่มาพ่อก็มาขยายค่อยขยายออกมันได้พันกว่ากอ นั่นแหละปีแรกๆอ่ะ ที่ช่วงปีไกลด้วยเนาะที่เอามานั่นน่ะบัดนี้ก็ได้พันกว่ากอจากนั้นมาพ่อขยายปลูกอีก ได้ ทางฟังทั้งนั้นบัดนี้น้ำมาท่วมเขากำลังใหญ่ก็เลย เหลือแน่บ่เหลือแน่มันเหลือทั้งน้นพี่พอได้ขยายนี่ขยายตอนนี้เคยทงเป็นมีพันหลายแล้วบัดเนี่ย ตอนนี้แม่นเราสิขยาย 2-3,000 3-4,000 กอกันเมื่อเฮามีแฮงเฮาก็ขยายได้มาแต่มีเนื้อที่นี่กำลังเฮ็ดเนื้อที่ขยาย เนื้อที่เฮ็ดไว้อยู่นี่ก็คิดว่าสิได้เป็นแหะพันกอพุ่นละอยู่นี่ที่ช่วงพ่อปลูกอยู่ตอนนี้ที่มีขายนี่อยู่ประมาณ ที่ว่ายังว่าง2 ไร่นี่เรื่อง
2 ไร่เนาะ
ประมาณนี้แหละ แต่ว่าพ่อพอกันขยายออกมันก็หลายก็นั่นแม่นบ่ถ้าเฮารวมๆเพราะเฮาก็บ่ได้ปลูกเป็นแปลงไงก็ปิดกระจอกกระแจกแม่นบ่ล่ะอันนี้ถ้ารวมๆแล้วสิอยู่ประมาณ2 ไร่นะ
2 ไร่
มันสิตกอยู่ตอนนี้ คือเกือบ 2,000 กอแล้วล่ะ
อ๋อตกประมาณ 2,000 กว่า
ตามนับเบิ่ง 2,000 กอ อันนี้พ่อ ใจว่าพ่ออยากเฮ็ดอยากได้อยาก คือว่าอยากได้จาก 4,000 กอเนี่ย
ครับ
ให้ลูกมาเฮ็ดซอยก็คือโอเคแล้วบัดนี้เฮ็ดแนวอื่นเอาแค่ 4,000 กอตัวนี้มูลมันสิตลอดปีเฮาสิไว้ลูกค้าได้รอ คือสิได้ขายตลอดปีเลยบัดนี้ เฮาก็เสร็จนั่นเฮาก็พอเฮาเอาเวลาไปเฮ็ดตัวอื่นบัดนี้
ในการปลูกข่าแดงใหญ่นี่ครับให้มันกอใหญ่กอแตกกอดีนี่ครับเฮาปลูกจั่งใดพ่อ
ตัวนี้บ่ยากครับ ข่าแดงใหญ่นี่มันปลูกง่ายโพดดอก คือว่าเฮาปลูกเริ่มแรกเฮาก็บ่ต้องใส่หยังดอก
ครับ
ให้เงินว่าพอมันติดออกมาปุ๊บ เขาแทงใบสองสามใบขึ้นมาแล้วจั่งซั้นแม่นบ่ นี่แต่วันนี้เฮาก็มา คันเฮามีเวลา คือว่าคนเฮาหลายหรือเฮามีกำลัง เฮาก็มาพรวนดินซะเนี่ย เนี่ยคือนี่คือดินมันแก่น อันนี้เฮาให้พ่อพรวนตั้งแต่น้อย มันลมส่ำนี้แม่นบ่
ครับ
บัดนี้ถ้าเฮาพรวนออกมาเพีย เอาบักเสียมเอาจกก็ขยายออกมาพี้ปุ๊บ พอลมเขาสิแตกออกมาของเขาเลย บัดนี้ดินมันสิซุ่มเลย พรวนแล้วบัดนี้เอาฝุ่นมาใส่ ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮาเด้อ อย่าไปเอาขี้หมู กำหว่านใส่หว่านใส่ มีหญ้า บ่จำเป็นต้องไปเอาแต่ฟางเนี่ย หญ้าตัดไว้แล้ว เห็นบ่ พ่อขวดไว้ ขวดถิ่มไว้ คือเอาไว้แต่ปลูกเนี่ยน่ะ
ครับ
มาปลูก ดินเขาสิซุ่ม ถ้าปลูก ถ้าบ่มีหญ้าเขาสิแห้งจั่งซี้ พวกนี้พอเขาซุ่มเขาฮ้อน เขามักความอ้าวความฮ้อนแม่นบ่จั่งซี้
ครับ
พอดินซุ่มมันสิเขาออกหน่อแทงแดงจึ่งขึ่งขึ้นจั่งซี้ เห็นบ่เนี่ย เนี่ยเขาสิแทงขึ้นของเขาเอง
ครับ
เนี่ย ตัวนี้คือมันเริ่มใหญ่แล้ว ให้พ่อพรวนออกมานี่ ถ้าแม่นพ่อได้พรวนมาพี้เด้อเนี่ย มันสิแตกออกมาแล้วหน่อสิใหญ่งามกว่านี้ หน่อเขาสิอวบ ถ้าดินเขาบ่แข็งเนี่ย
ครับ
เนี่ย อันนี้คือเฮากำลังคนของพ่อเขา พ่อมีส่ำนี้ ลูกก็ว่าจะมาซอยแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บางหนึ่งลูกผู้นั้นเขาก็ไปนอกหมดแล้ว ก็เลยเนี่ย คันแม่นเฮาเฮ็ดได้
ครับ
มันสิงาม พวกหมู่นี่เป็นตาสะออนนี่เลยงามลำใหญ่ เนี่ย พอพรวนแล้วปกให้หนาเลย จะไปย้านกันนั่นเลย จั่งเอามาเอาปกให้หนาให้
สามารถเอาพวกเศษ
เออ เศษตัวนี้แหละ เฮา
เศษหญ้าเศษหยัง
เฮาตัดแล้วเฮาตากไว้มันแห้งก่อน แล้วจะเอาเปียกเนี่ย ในแห้งแล้วจะไปขูด ขูดมาใส่แล้วอ้อม หญ้าก็สิบ่ขึ้น
ครับ
หญ้าตาย บัดนี้เฮาหดน้ำเข้าไป มันสิซุ่มแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เนี่ยสิซุ่ม พอซุ่มเขาแตกของเขา
ครับ
จากกอเดียว สามารถแตกกอได้หลาย นั่นจากที่เฮาปลูกคำสองสามอันจังซี้
ครับ
เนี่ย จังนั้นปลูกไว้จังซั่นแม่นบ่
ครับ
นั่นน่ะ เนี่ยเขาสิแตก ถ้าอายุเขาได้ฮอด 8-9 เดือนขึ้นไปแล้ว เขาสิแตกของเขาขยายออกมา เขาสิบ่ไปแตกขึ้นคน เพราะข่าหมู่นี่บ่คือข่าแดงน้อยบ้านเฮาเด้
ครับ
เขาสิ เฮาเฮ็ดพื้นที่ให้เขากว้างๆเนี่ย ให้ลมเขายัง เขาสิออก พอออกตัวนี้เขาแก่บ่ เนี่ย เขาก็สิมีออกมา ออกมา ต่อจากหน่อตัวนี้ เขาสิมีออกมาไปกอบักใหญ่
แต่สิบ่แน่นกัน
บ่ไปแน่นขึ้นคน
ครับ
ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่ง คันข่าแดงบ้านเฮาเขาเทิร์นกันขึ้นเนี่ย
ครับ
ข่าแดงน้อย พวกนี้สิ พอออกแล้วมันจะแล้วเนี่ย เนี่ยแล้วเลยเนี่ย
ครับ
พอแก่แล้ว มีตั้งแต่เนี่ย พอตัวนี้แก่ ลูกก็ออกมานี่ เห็นบ่
ครับ
ขยาย ขยายออก
อ๋อ ครับ
เฮ็ดง่าย ตัวนี้เฮ็ดง่าย ตามพ่อเฮ็ดการเกษตรมาได้จังนี่ เพราะว่าพ่อเฮ็ดแทบทุกอย่างแต่ก่อน ปลูกเต้าปลูกแตงหยัง มีอันนี้แหละเฮ็ดง่ายที่สุด ดูแลง่าย
ครับ
ดูแลง่าย
ครับ
บ่ได้มีจุกจิก บ่ได้ใช้หว่านใช้ยา บ่
ครับ
เฮามีเวลาไปเฮ็ดตัวอื่น เป็นอาทิตย์เฮากลับมา คันมาเฮ็ดมันก็บ่เป็นหยัง คันหมู่ปลูกเต้าปลูกแตง เฮาบ่หดมื้อหนึ่งนี่ มันก็เหี่ยวหยำหยังตายหมดเด้ แม่นบ่ พวกนี้นี่โอ้ย อยู่ดีหลายเนี่ย พ่อมัก อะไรว่าเนี่ย บางทีว่าพ่อสิถมหมดเนี่ย ทั้งเนี่ยถมเฮ็ด ปลูกแนวเดียวหมด คือตอนสิเป็นตัวเดียวหมด
ครับ
หมากฝรั่งก็ไว้ส่ำนั้นก่อน ให้มันเหลืออยู่ส่ำนั้น
เอาใช้เวลาปลูกโดนปานใดพ่อ กว่าสิแตกกอใหญ่ขนาดนี้พ่อ
เริ่มถ้าเฮาได้ดูแลมันดี บักไอ้ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ ถ้าเฮาสิเฮ็ดขายหน่อ มันก็อยู่ 5 เดือนขึ้นไป เริ่มขุดขายได้
ครับ
ขายได้ แต่ว่าถ้าเฮาสิขายแม่พันธุ์ ขายพันธุ์เขาต้องคือ 8 เดือน
8 เดือน
8 เดือนขึ้น เพื่อให้ต่ำ 8 เดือน ทั้งนั้นเขาสิอ่อน ลำต้นนี่เขาสิบ่ทันได้เขียวเด้ สังเกตเบิ่งเด้อ พวกที่อ่อนๆ ใหม่นี่ลำต้นเขามันสิแปลกกันต่างกัน หน่อจั่งซี้สิบ่ทันได้เขียว ให้มันลำต้นเขียวจั่งซี้ เขียวขึ้น แต่นี่ก็ยังบ่ทันได้ดีปานใดเด้เนี่ย แต่พอเอาได้แล้ว
ครับ
คือ 7-8 เดือนแล้วเนี่ย ในมื้อนี่ 8 เดือน ถ้ามันได้ 8-9 เดือน 10 เดือนยังดี ลำต้นนี่ใหญ่เขียว
ครับ
เอาไปปลูก เขาสิบ่แห้ง เขาสิบ่ออกมาออกเหลียงนะ เขาสิแทงหน่อขึ้นเลย
ครับ ส่วนใหญ่อยู่สวนของเฮานี่ครับ เน้นปลูกขายแบบใด
ช่วงนี้คือตอนปีนี้พ่อเน้นขายพันธุ์
ครับ
ขายต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์
ช่วงนี้
ขายหน่อ
เพราะว่ามันก็อยากขายอยู่ แต่ว่ามันของมันบ่พอสิได้ขายหน่อ อย่างว่าที่ได้ขายต้นพันธุ์มันก็ชะงัก เฮาบ่ทันลูกค้า
ครับ
ก็เลยเน้นเอาขายต้นพันธุ์เลย
ครับ
คันเฮ็ดหลายๆ แล้ว เขาก็สิขายอยู่หน่อแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันพอขยายออกหลายแล้ว ตอนนี้คันเอาไปขุดหน่อขาย เขาก็บ่ใหญ่อย่างเที่ย สมมุติออกมาจั่งซี้แม่นบ่ เฮาขุดไปแล้ว กอเขาก็ส่ำเก่า มันก็บ่ได้ใหญ่เด้บัดนี้
ครับ
เนี่ย มันก็เลยขายบ่ได้อีกเที่ย เนี่ย เพราะว่า
ก็คือให้เขามีบาดแผลแล้วเขาก็สิบ่
บ่ออก บ่ก็กอน้อย เฮาก็ขายได้ เฮาก็ได้น้อย ก็ได้กอละ 300 400 จั่งซี้ คันเฮาปล่อยไว้จั่งซี้ ก็ได้อายุเขา จากกอ 300-400 ก็กอละเป็น 700-800 เป็นพันแม่นบ่ คือมันหลายลำแม่นบ่ล่ะ เนี่ย ตัวเนี่ย คือเขาแตกออกมา
สามารถสร้างรายได้ให้เฮาเป็นพัน
เป็นพัน
โอ้
เนี่ย จั่งซี้นี่คือบ่ขาดเนี่ย ส่งกล่องนี่พัน พันแล้วยังเหลืออีก ตัวเนี่ย กอเนี่ย
ครับ
ตัวเนี่ยว่าต่อไป จั่งพ่อก้นนี่เบิ่งนั่นละ นั่นน่ะ กอบ่ใหญ่ส่ำนี้เด้น่ะ 1,000 น่ะ เฮาตัดออกมาเฮ็ดมาแล้วนั่นน่ะ จั่งกองอยู่น่ะ เอาล้างส่งให้เพิ่นน่ะ เห็นบ่น่ะ
ครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าเฮานี่สิมาจากทางใดครับ
ช่วงนี้มาทุกสาย แต่ว่าที่เน้นตอนนี้มาแถว มาหลายก็คือแถวภาคเหนือ
ครับ
เชียงรายกับภาคใต้เฮาแหน่ กับศรีสะเกษ
ครับ
บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ช่วงนี้ที่สั่งกล่องเนี่ย พวกประมาณพวกสั่งกล่องเนี่ย แถวกรุงเทพฯ แถวอิหยังก็มาหมด สารคาม บ้านเฮา ขอนแก่นมาหมด แต่ว่าคือที่เน้นที่มาบุดุ มาหลาย เอาเทื่อละหลาย คือมีศรีสะเกษ มีแถวเชียงราย กับภาคใต้เฮา มาดูที่ได้ส่งให้เพิ่นดูนะ
ครับ ครับ
แล้วต่อไป จากนั้นก็อันละพันสองพันไปแต่ว่าก็ห่างๆแหน่แต่ก็มีทุกจังหวัดอะแต่ว่าที่เน้นคือนี่แหละ
ครับ
มา
ถ้าเฉลี่ยนี่ครับการขายข่านี่ภายในสวนเรานี่เฉลี่ยนี่ตกเดือนละประมาณเท่าใดพ่อ
ตอนนี้เด้เนี่ยค่าตอนมันอยู่ส่ำนี้เนาะ
ครับ ครับ
พอบ่ทันขยายใหม่ คือว่าง่ายๆว่า เฮาเว้าบ่ต้องไปเว้าหลายดอกเว้าน้อยๆคือว่า เดือนหนึ่งอย่างบ่ได้ก็คือ 30,000 ถึง 50,000ส่ำนี้ล่ะ
ครับ
ส่ำนี้สิได้หลายได้หยังก็ตามมันเนาะแต่ว่า มื้อละตอนนี้มื้อละพันมื้อละ1,500 2,000คือบ่ขาดจากมื้อ
ครับ
แต่ว่าพ่อไล่เอาส่ำนี้
อืม
คือว่ามื้อละพันมันก็เดือนละ 30,000 แล้วล่ะเนาะแต่ว่าพ่อไล่เอาส่ำนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
คือว่าเฉลี่ยว่า
อืม
ได้มื้อได้น้อยได้หลายเฉลี่ยไป 30,000 30,000บ่เกิน 30,000 ไปฮอด 4-50,000 ส่ำนั้นพอเงินอยู่ได้
ครับ
จนกล้าบอกลูกลาออกจากงาน
ครับ
ให้เขามาซอยเพราะว่าเขาสิเพิ่มประโยชน์ตัวนี้ที่เขายังมีนะ
เอาพ่อเป็นจั่งใดภายหลังที่ว่า เราปรับเปลี่ยนพื้นที่จากไร่นาแล้วก็มาเฮ็ดเป็นสวนข่านี่เป็นจั่งใดพ่อ
ก็คือว่าพ่อว่ามัน พ่อว่าคือมันดีล่ะ
ครับ
อยู่ได้ คือว่าเฮาสิอยู่ได้เลยบ่ต้องได้ไปรับจ้างรับบายเขาบ่ต้องได้ไปหาให้ลูกให้แม่เฮามีลูกมีเต้าสองคนสามคน ให้เขามาอยู่มาซอย กลางคืนตัวนี้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ส่งลูกเรียนได้เลยสบาย คือบ่ขาดบ่เกินแต่เฮ็ดข่ามานี่เงินบ่ขาดมือเพราะว่าบ่ฮอดบ่เคยได้ไปยืมไปงามกับบางเที่ยแต่ก่อนไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะเฮ็ดไร่นาเฮาบ่มีเฮาไปยืมเขาก่อนมาซื้อปุ๋ย
อืม ครับ
มาซื้อปุ๋ยมาสร้างเสียค่ารถไถ
ครับ
นั่นเพราะเงินเฮามันบ่ได้หมุนเวียนซุมื้อ ตอนนี้ อาหารหมูเฮาก็บ่ได้จกทุนเก่าเฮาเงินเก่าเฮาก็บ่ได้จก
ครับ ครับ
เฮาก็เอาเงินตัวนี้
อืม
ขาย 3-4 มื้อได้ 5-6 พัน
ครับ
เนี่ยเฮาก็ไปซื้ออาหารหมูมาเทื่อละ9สอบ10สอบมาลงไว้สั่งเขามาลงนั่นได้แล้ว
อืม
คือเฮาบ่ได้ ไปรบกวนคนอื่นว่าง่ายๆ
อ๋อ
ถ้าผู้ใดมีที่มีทางพ่ออยากแนะนำอยู่จังลูกหลานจังพวกที่ คือว่าเฮาอยากกลับมาอยู่บ้านหมู่ซอง มาเฮ็ดโลด
ครับ
อันมีที่เฮ็ดเน้นตัวเนี้ย
ครับ
เพราะว่าพ่อคิดว่าพื้นที่หม้องใดเขาก็กินเป็นพวกข่าแล้วมันสิบ่อั้น
ครับ
เฮาเฮ็ดขายตัวนี้เลย
อืม
เฮ็ดไปแน่เฮ็ดในนาหยังไปแน่คือตัวนี้สิเป็นอาชีพยืนเฮาได้
ครับ
เลยว่าต่อไปพ่ออยากให้เฮ็ดอยู่
เผื่อมีพี่น้องครับสนใจ
เนี่ยคือโทรพ่อก็ได้
อยาก สิได้พันธุ์ข่าแดงใหญ่เนาะ ครับ
เออ
สามารถติดต่อได้ทางใดแน่พ่อ
ติดต่อได้โทรศัพท์เนี่ย 098
ครับ
107
ครับ
7551
ครับ
เพจเดชาฟาร์ม
ครับ
นั่นล่ะ ตอนนี้เพิ่นมีเพจเพิ่นเข้าเบิ่งแน่น่ะ เดชาฟาร์มน่ะ
ครับ เพื่อพี่น้องอยู่ใกล้ อยากสิเข้ามาซื้อถึง
เข้ามาได้เลยครับ อยากมาศึกษามาหยังก็มาเลย บ่ได้ว่า เข้ามาเลย เข้ามากันอยู่ใกล้
ที่ตั้งอยู่ไสพ่อ
ตอนนี้ก็ไอ้บ้านศรีสง่า
ครับ
อำเภอแก้งคร้อ ตำบลช่องสามหมอ จังหวัดชัยภูมิเนี่ยครับ ครับ บ้านศรีสง่าครับ นี่สถานที่ตั้ง
ครับ